สวัสดีค่ะ ตีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง เข้ามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตีฮักเกษตรในเด้อจ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮานะคะ
การหย่านมลูกงัวควรที่จะหย่านมอายุได้จักเดือนนะคะพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเว้ากันนะคะ พี่น้องจะสังเกตเบิ่งว่างัวในคอกของเฮานี่มีอยู่สองตัวนะคะซึ่งเป็นตัวน้อยนะคะพี่น้องเฮาก็จะมาเว้าถึง การหย่านมลูกงัวนะคะ อ่าการหย่านมนมลูกงัวนี่นะคะ ปกติแล้วสำหรับคอกของเฮาเองนะคะพี่น้องก็จะใช้เวลาในการหย่านมช่วงอายุของลูกงัวนะคะสี่เดือนถึงเจ็ดเดือนนะคะพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นเวลาที่เหมาะสมตามที่ อ่าปศุสัตว์เพิ่นแนะนำก็คือประมาณอยู่ในช่วงสี่เดือนถึงหกเดือนนะคะพี่น้องแต่ว่า อ่า ระยะนี่ก็คือเฮาก็ต้องเบิ่งร่างกายของลูกงัวเฮานำนะคะพี่น้อง ช่วงระยะนี้นะคะลูกงัวก็จะกินหญ้าได้ดีแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ในธรรมชาตินะคะ เดือนที่หกลูกงัวก็เริ่มที่จะ บ่ค่อยต้องการที่จะกินนมแม่อีกแล้วนะคะพี่น้องอันนี้ความเพิ่นว่านะคะแต่ว่าสำหรับบางโตนี่คือ คือถ้าแม่นว่าเฮาบ่หย่านมเพิ่นนี่เพิ่นก็กินยาวไปเป็นปีก็มีนะคะพี่น้องเนาะเห็นบางคอกบางโตนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเฮาจะแยกลูกเพิ่นอ่าหย่านมเพิ่นออกจากแม่แนวใดช่วงระยะเวลาอ่าจักเดือนนะคะพี่น้องแต่ว่าการเลี้ยงงัวของอ่าพี่น้องบางคนนะคะก็อาจจะปล่อยให้ลูกนี่กินนมแม่ ต่อไป บางคือจั่งที่เว้าให้ฟัง บางโตก็เป็นปีก็บ่ยอมออกนะคะสำหรับลูกงัวนะคะซึ่งแม่งัวนะคะหลังคลอด สองถึงสาม เดือนนะคะ จะ อ่าถ้าเพิ่นมีอาการเป็นสัดเนาะก็จะนำไปผสมพันธุ์ใหม่แล้วก็เริ่ม ที่จะตั้งท้องใหม่นะคะพี่น้องก็เฮ็ดให้แม่งัวนั่นต้องรับภาระในการบ่ว่าจะเป็นการเลี้ยง ลูกงัวในท้องนะคะหรือว่าการให้น้ำนมสำหรับลูกงัวตัวเก่านะคะพี่น้องโดยการให้ อ่าลูกกินนมก็จะเฮ็ดให้แม่งัวนั่นโทรมได้นะคะพี่น้องอันนี้ก็คือ อ่ากรณีที่เป็นแม่ลูกอ่อนเนาะ บาดนี้ถ้าเฮาหย่านมงัวตั้งแต่อายุสี่ปีอ่าสี่เดือนนะคะ ก็จะช่วยลดภาระนะคะของแม่งัวลงแต่ว่า อ่าการเลี้ยงแม่งัวก็ควรคำนึงถึงความสมบูรณ์ของลูกลูกงัวนำนั่นล่ะค่ะพี่น้องก็คือต้องต้องเบิ่งทั้งแม่เบิ่งทั้งลูกว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง แล้วก็ถ้าแม่นว่าลูกเพิ่นบ่ทันได้สมบูรณ์นะคะพี่น้องก็ควรที่จะหย่านมอ่าลูกเพิ่นประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนประมาณนั้นนะคะพี่น้องก็จังจะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะในช่วงนี้ก็ปล่อยให้ลูกงัวเนี่ย อ่ากินหญ้า แล้วก็เพิ่มอาหารเสริมนะคะที่เฮาอ่าจะ ซอยเสริมในเรื่องกล้ามเนื้อร่างกายของเพิ่น แล้วก็พวกแร่ธาตุพวกนี้นะคะพี่น้องชดเชยจากการที่อ่าลูกงัวบ่ได้กินนมจากแม่ว่าซั่นซะเพื่อให้ ร่างกายของเพิ่นเจริญเติบโตแล้วก็สมบูรณ์ได้เร็วนะคะพี่น้อง คันนี้เฮามาเบิ่งงัวสำหรับงัวในคอกของเฮานะคะ ตัวใดที่ต้องถึงเวลาหย่านมแล้วนะคะพี่น้องเฮามาเบิ่งกันนะคะนั่นก็คือน้องถุงทองนะคะซึ่งน้องถุงทองนี่ก็จะเป็นงัวเพศผู้ล่ะค่ะ วัวเพศผู้ซึ่งเพิ่นเกิด อ่าตั้งแต่ยี่สิบสามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะอายุเพิ่นก็ได้สี่เดือนอ่ะห้าเดือนแล้วค่ะพี่น้องห้าเดือนแล้วครบห้าเดือนแล้วนะคะ อ่าพ่อพันธุ์ของเพิ่นนะคะพ่อของเพิ่นก็จะเป็น อ่าซูเปอร์แมนเก้าศูนย์แปดค่ะพี่น้องสำหรับ ตัวนี้ก็คือเป็นลูกของน้องอ่าแม่เมษาเนี่ยค่ะที่เพิ่นนอนคู่กันอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เป็นลูกของแม่เมษาเนาะซึ่งสีนะคะจะเข้มนะคะสี สีขนเพิ่นนี่จะเข้มเลยนะคะพี่น้องสำหรับอ่าน้องถุงทองของเฮานะคะ ก็มาเบิ่งว่าสำหรับงัวห้าเดือนนะคะสาเหตุที่ต้องหย่านมนะคะพี่น้องสำหรับงัวตัวนี้นะก็คือ อ่าเฮาเบิ่งแล้วน้องเพิ่นก็ถือว่ามีความสมบูรณ์นะคะมีความสมบูรณ์ทั้งกล้ามเนื้อทั้งอ่าโดยรวมโตของเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็ อ่าเหตุผลอีกอย่างนึงที่เฮาต้อง หย่านมเพิ่นน่ะก็คือแม่เพิ่นนี่ผอมนะคะผอมแห้งแล้วก็ จะเป็นสัตว์ซ่าซึ่งตั้งแต่เพิ่นคลอดมานี่ลูกเพิ่นก็ได้ห้าเดือนแล้ว ยังบ่ทันได้เห็นมีอาการเป็นสัตว์ของแม่เพิ่นเลยซึ่งก็อาจจะเป็นก็ได้นะคะพี่น้องแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ไปสังเกตเพิ่นทุกมื้อเพราะว่าช่วงเวลากลางเว้นก็คืออ่าเฮาบ่ได้ไปนั่งเฝ้าว่าซั่นซะค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็มีภารกิจนะคะ อ่าเฮ็ดงานประจำไปนำแล้วก็พ่อบ้านเพิ่นก็ติดภารกิจนำก็เลยเฮาก็เลยบ่ฮู้ว่าช่วงเวลากลางเว้นน่ะว่าเฮาอาจจะ เป็นสัตว์หรือบ่อันนี้เฮาบ่แน่ใจนะคะแต่ว่าถ้าช่วงเวลาที่เฮากลับเข้ามาเอาเพิ่นเข้าคอกนี่คือยังบ่ทันได้เห็นนะคะ ยังบ่ทันได้เห็นอาการที่เพิ่นเป็นสัตว์นะคะซึ่งก็ ถ้างัวผอมนี่ก็มีส่วนเฮ็ดให้แม่เพิ่นนี่เป็นสัตว์ช้านะคะซึ่งเฮาก็ถ้าแม่นว่าคนใดที่เลี้ยงงัวโดยการค้าขายนี่ก็อาจจะ เสียโอกาสเนาะเสียโอกาสในการที่จะได้แม่งัวที่ตั้งท้องเร็วนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการเตรียมความพร้อมของเฮาในการหย่านมลูกงัวนะคะพี่น้องหนึ่งก็คือศึกษาวิธีการหย่านมให้เหมาะสมกับลูกงัวนั่นล่ะค่ะอ่าอย่างแรกเนาะแล้วก็ อ่าอาหารประเภทพวกอาหารข้นนะคะเพื่อชดเชย การให้ลูก การที่ลูกเพิ่นบ่ได้กินนมจากแม่นั่นล่ะค่ะพี่น้องเพื่อให้ อ่ ร่างกายของเพิ่นเจริญเติบโตสมบูรณ์ได้เร็วนะคะถ้าเป็นของเฮานี่นะคะพี่น้องเฮาจะให้พวกอาหารข้นของเพิ่นนะคะช่วงแค่เดือนแรกแค่นั้นนะคะแค่เดือนเดียวหรือว่าอ่าหมดหัวอาหารแค่กระสอบเดียวแค่นั้นนะคะหลังจากนั้นเพิ่นปรับโตได้แล้วก็คือเฮาก็จะเน้นไปทางหญ้าแล้วก็อาหารลดต้นทุนที่เฮาเฮ็ดให้เพิ่นกินบ่ว่าจะเป็น เปลือกกล้วยหรือว่าต้นกล้วยซับพวกนี้ผสมกับแร่ธาตุผงให้เพิ่นนำแน่นะคะพี่น้องและที่สำคัญนะคะโตแร่ธาตุเพื่อชดเชย อ่าการที่ลูกงัวบ่ได้กินนมแม่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง โดยเลือกก้อนเกลือแร่นะคะก้อนเกลือแร่ที่เป็นก้อน อ่าถ้าเป็นงัวเพศผู้เฮาก็จะให้ก้อนสีแดงนะคะพี่น้องแต่ว่าถ้าเป็นตัวแม่ก็จะใส่ก้อนสีขาวเพื่อที่จะ อ่า ดีต่อระบบสืบพันธุ์นะคะพี่น้องแต่ว่าสำหรับงัวตัวผู้นะคะก็จะเหมาะก็คือก้อน แร่ธาตุสีแดงนะคะส่วนแร่ธาตุผงเฮาก็จะใส่เสริมให้เพิ่นในช่วงที่เฮาเฮ็ดอาหารลดต้นทุนให้เพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่างัวเฮาเป็นงัวเพศผู้เนาะ กะ อ่าในส่วนของหญ้านะคะก็จะมีหญ้าที่เฮา เลี้ยงตามธรรมชาติปล่อยตามธรรมชาติคือจั่งที่พี่น้องเห็นนี่ล่ะค่ะพี่น้องช่วงเวลากลางเว็นก็คือปล่อยเพิ่นตามธรรมชาติในทุ่งไร่ทุ่งนาในสวนปาล์มเลยนะคะเฮาก็จะไม่เน้นการให้หญ้าแล้วก็ฟางหญ้าก็จะเป็นหญ้าโปรตีนสูงนะคะหญ้าที่เฮาปลูกในแปลงนะคะก็จะเป็นหญ้ากินนี่มอมซานะคะเพื่อ สร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ อ่า เสริมร่างกายของเพิ่นบ่ให้ซูบผอมนะคะพี่น้องเป็นช่วงที่เพิ่นกำลัง อ่าเจริญเติบโตนะคะสร้างกล้ามเนื้อพวกนี้นะคะพี่น้องหลังการหย่านมนี่ก็ เป็นสิ่งสำคัญเลยที่เฮาต้องดูแล งัวน้อยของเฮานะคะพี่น้อง อ่ากะคงประมาณนี้นะคะสำหรับ งัวในคอกของเฮาณตอนนี้นะคะพี่น้องสำหรับงัวของอ่า ลูกของแม่เมษานั่นก็คือ เตรียมความพร้อมที่จะหย่านมแล้วนะคะเพื่อที่จะให้แม่เพิ่นมีโอกาสได้ อ่า ร่างกายเพิ่นจะได้สมบูรณ์ขึ้นนะคะเพราะว่าช่วงที่เพิ่นให้นมลูกน่ะก็คือเพิ่นสูบผอมแห้งว่าซั่นซะค่ะพี่น้องก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะคะแนวทางสำหรับคนเลี้ยงงัวอาจจะมือใหม่อาจจะบ่ทันได้รู้เนาะพี่น้องเนาะว่าอ่างัวของเฮานี่ เวลาใดถึงจะเป็นเวลาที่เฮาต้องหย่านมลูกเพิ่นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะค่ะเมื่อเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตีฮักเกษตรเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของเฮาในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ